จนกระทั่งปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นจุดชนวนความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีข่าวว่าผู้หญิงชาวพม่านะครับ ถูกทารุณกรรมทางเพศโดยผู้ชายชาวโรฮิงญาหลายคนนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับก็เป็นข่าวที่ใหญ่มากเลยครับในพม่า ซึ่งทำให้คนนั้นออกมาประท้วงทั่วประเทศเลย แล้วก็มีการกดขี่แล้วก็กล่าวหาชาวโรฮิงญาแล้วว่าเป็นกลุ่มคนที่ใช้ความรุนแรงกับชาวพม่า พวกเราไม่ต้องการคุณ ทำให้มีชาวโรฮิงญานั้นจำนวนมากเลยครับ หลักแสนเลย ก็ต้องหนีออกจากพม่าไป เพราะว่าชาวพุทธซึ่งเป็นคนพม่านะครับ ได้ใช้ความรุนแรงมีการฆ่าเสียชีวิตชาวโรฮิงญาหลายคนนะครับ รวมถึงพระด้วยครับ ออกมาประณามชาวโรฮิงญาว่าเป็นสวะสังคม มองว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่ต้องการในพม่านะครับ ทำให้คนโรฮิงญาหลายๆคนเลยครับ ต้องหนีออกจากพม่า ทำให้ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ปกติของชาวพม่าแล้วตอนนี้ก็คือการเหยียดชาวโรฮิงญา แล้วก็ทำให้ชาวโรฮิงญาไม่มีที่อยู่ในประเทศพม่าครับ